โอ้โหพี่น้องดู ลูกหว้าสุกแล้วนะ นี่ ในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เรามีผลไม้ให้กินกันแบบนี้แหละฮะนะนี่เป็นบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ฮะหรือว่าแบล็คเบอร์รี่ด้วยซ้ำเนี่ย นะลูกกำลังน่ากินเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวน้าเล็กจะหาเก็บสักหน่อยนะเอาใกล้ๆนี่แหละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะ ลูกหว้าลูกหว้ากำลังเริ่มสุกแล้ว นี่บลูเบอร์รี่ หรือว่าแบล็คเบอร์รี่ นี่ เดี๋ยวลองชิมดู อืม อืมอร่อยนะพี่น้องนะ มันไม่ถึงกับแบบหวานอะไรมากมายแต่ว่า มีรสชาติ เปรี้ยวอมหวานกำลังพอดีพอดีเนื้อเยอะด้วย ก็หาเก็บกินลูกเตี้ยๆเนี่ยแหละ อืมอร่อย อืมกินเพลินเลย เราไม่ต้องไป หากินทุหลงทุเรียนละนะ ลิ้นจุงลิ้นจี่ไม่ต้องนะ ลูกหว้าเรานี่แหละ สมัยเด็กเราไม่เคยรู้จักหรอกนะไอ้พวก ไอ้ ทุเรียนเงาะ ส้มอะไรเนี่ยอยู่บ้านป่าเนี่ยก็ลูกหว้านี่แหละสุดยอดแล้ว นะลูก เนี่ยไปเลี้ยงควายเนี่ยเจอพวกนี้โอ้โหเป็น บุญพวกเราเลย เนี่ย เยอะฮะดก ตอนนี้ คือลูกไม่ได้ใหญ่มากนะประมาณ เท่านิ้วก้อยเนี่ย แต่ก็มีนะอีกต้นหนึ่งมัน ต้นใหญ่ มีลูกแบบ เท่าหัวแม่มือเนี่ย เนี่ยหากินอย่างนี้แหละฮะนะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะสำหรับ ชีวิตของน้าเล็กก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะเดินกินลูกหว้านะ ชมธรรมชาติแบบนี้ อ่ะ วันนี้น้าเล็กก็พามาชิมลูกหว้าในสวนป่าตะเคียนเนี่ยนะมีต้นหนึ่งก็ถือว่า ออกลูก ดกฮะดก ถือว่าดกมากๆเลยแต่ว่า มันยังยังยังไม่สุกเต็มที่นะก็ มีไอ้ที่ต่ำๆมันก็เริ่มสุกแล้วพอกินได้นะ เนี่ยก็เลยได้มาชิมกัน เดี๋ยวรออีกสองสองสามวันนะโหที่อยู่ข้างบนนะ ดกนะ ก็คือว่าเนี่ยเขาถือว่าเป็นไม้เสี่ยงทายนะ นะสำหรับคนชาวไม่ว่าจะเป็นทาง พม่ามอญหรือว่าทาง สาย <coughs> ชาวนั่นแหละทาง พม่าศรีลังกาอะไรนะเขาบอกว่า เนี่ยไม้เสี่ยงทายถ้าเกิดปีไหนที่ออกลูกดกปีนั้นน้ำจะเยอะนะ ปีนี้ ออกลูกดกฮะก็คิดว่าน่าจะ ฝน เยอะน้ำเยอะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ แล้วก็พามาชิมลูกหว้าก็ถือว่ารสชาติโอเคนะเนี่ยอร่อยอร่อยนะนะ อร่อยครับผมสวัสดีครับ